จ๊น้อย เจ๊ใหญ่ประจำแก๊งนางฟ้า รับบทโดยมาริโอโจ๊ก ยูทูบเบอร์ร้อยล้านวิว เจ๊น้อยเป็นพี่ชาย เอ้ย เป็นพี่สาวของนัน ช่างทำบั้งไฟมือหนึ่งประจำหมู่บ้าน
เบิ่งผู้ไส้ก็ต่ำบั้งไฟเห็ดบั้งไฟเก่งเก่งแถมมีเอื้อย
งามที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้
แถมมีเอื้อยเป็นผีบ้า
แม้ในบางครั้งเจ๊น้อยจะกระทบกระทั่งกับน้องๆในแก๊งนางฟ้าอยู่บ้าง
ลุงไหวขาเอาไว้ทางไหนเนี่ยคะเอาไว้ทางไหนเนี่ย
ในภาพยนตร์บั้งไฟสไลเดอร์ เจ๊น้อยได้รับภารกิจสุดท้าทายคือการทำบั้งไฟเพื่อไปแข่งในงานบุญบั้งไฟประจำปี
ถ้าจังสั้น
เรียกรวมพลด่วนเลย
ไปเอาใจช่วยเจ๊น้อยและเหล่าแก๊งนางฟ้าได้ในภาพยนตร์บั้งไฟสไลเดอร์ สิบสอง พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์